สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนการปรับภาพสี่เหลี่ยมคางหมูของโปรเจคเตอร์ Epson ด้วยวิธีการแบบไหนนั้น ผมมีคลิปมาให้ดู เพื่อนๆน่าจะเจอปัญหาบ่อยนะครับ ในการฉายภาพออกไปแล้วภาพ ล้นจอบ้าง เบี้ยวบ้าง ในคลิปนี้มีคำตอบ ไปรับชมกันเลย มาดูขั้นตอนแรกนะครับ กดเมนูขึ้นมา จากนั้นให้เลื่อนลงมาตรงคำว่า setting กด enter เข้าไปครับ เลือก installation กด enter อีกรอบนึงครับ เลือก Keystone กด enter ครับ ให้เลือก Quick Corner นะครับ enter ครับ กดอีกทีนึง หลังจากที่เป็นหน้าจอนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ จะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆสี่ช่องนะครับ ให้เราเลือกจากมุมซ้ายนะครับ กด enter ครับ ดึงจากด้านข้างเข้ามาก่อนนะครับ พอดึงได้แล้วก็ดึงจากบนลงล่างครับ เสร็จแล้วกด enter ออกครับ เลื่อนลงมาตรงมุมมุมล่างนะครับ เหมือนเดิมครับ ดึงจากด้านข้างเข้ามาก่อน จากนั้นให้ดึงขึ้นครับ กด enter ออกครับ มุมถัดไปครับ มุมล่างขวามือ enter เข้าไปครับ ดึงจากด้านข้างเข้ามาเหมือนเดิม ดึงขึ้นครับ ค่อยๆปรับนะครับ enter ออกแล้วก็มุมสุดท้าย มุมบนขวามือ ดึงจากด้านข้างเข้ามาก่อนครับ ดึงลงครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ง่ายๆ เพื่อนๆลองทำตามดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่รับชมคลิปจบลงไปแล้ว ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ วิธีการขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ ผมหวังว่าคลิปของผมจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เพื่อนๆ อยากให้ทางเราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ